โอเค ก็เริ่มเลยนะครับผมมาเข้ามาตาแรกนะ ผมดูก่อนเลยนะครับผม อ่าเห็นไหม อันนี้ผมแทงเลยนะที่ player ห้าร้อย บาท ถามว่าทำไมถึงแทง player ห้าร้อยนะครับผม เพราะว่าตาที่แล้วอ่ะมันเป็น banker สองตัว ตอนนี้ผมกด ask ไปเห็นไหม มันจะขึ้นเป็น player ขึ้นมาเห็นไหมผมกด ask ที่ player แล้วไพ่นะคะผมเข้าไพ่รองเนี่ยมันขึ้นมาให้เป็นสีน้ำเงินอีกแถวหนึ่งในตรงเขาไพ่รองนะ โอเคเรามาลุ้นกันเลยครับห้าแต้มสี่เอ๊ะ ตอนนี้เราห้าโอ้โหเอ๊ะ เราห้าอยู่นะครับผมทุกคน อ่าเรียบร้อยครับทุกคนครับ บวกมาแล้วนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะ อ่าบวกมาแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับผม โอเค ตาต่อไปนะครับผมตาต่อไป ตาต่อไปจากที่ผมดูนะทุกคน คือเซ็กซี่เนี่ยส่วนใหญ่ชอบออกไพ่ปิงปองนะ เออ มันเป็นไปได้ยากนะ เออ เนี่ยออกไพ่ปิงปองแน่นอนนะ ผมขอแทงไปที่เจ้ามือห้าร้อยบาทเหมือนเดิม อ่า ผมแทงไปที่ปิงปองห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ย เห็นไหมว่าปิงปองมันคือการสลับสีอะครับทุกคน มันคือการสลับสีนะ อ่า ไปแดงไปฟ้า ไปแดงไปฟ้า อาจจะมีติ่งบ้าง ก็คือติ่งแดงสองอันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรารอครับผม รอดูนะ อ่า ลุ้นจ้าลุ้น เปิดมาฝั่งนู้นสามครับ ของเราเท่าไหร่เนี่ยแต้มเยอะมองไม่เห็นอ่านไม่ออกกันเลยทีเดียว <laughs> โอเค ตอนนี้เราเจ็ด อ้าว เสมอเฉยครับผม อ่ะ เสมอไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไร เสมอก็เดี๋ยวเราแทงต่อไปนะครับผม ก็ยังคงซ้ำที่เดิมนะ ผมยังซ้ำที่เดิม ผมยังซ้ำที่เดิมนะ ผมจะซ้ำเป็น banker นะครับผม ห้าร้อยบาท อ่า เวลาเสมอครับ สังเกตเขาไพ่นะครับผมว่ามันจะใช้เป็นตัวขีดก็คือมันไม่ได้นับในกราฟนั่นเอง อ่า มันไม่ได้นับในกราฟนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็เราก็จะลงตามกราฟเดิมนะครับผมว่าเราจะเล่นแบบปิงปองนะ เซ็กซี่ส่วนใหญ่จะเล่นปิงปองแล้วก็มังกรนะครับผมทุกคน เซ็กซี่เนี่ยจะง่ายกว่า เอส เอ นะครับ เอส เอ นี่จะเล่นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สองใบตัด อ่า โอเคลุ้นครับผม อู้หูชิบหาย อ้าว อ้าว เราหนึ่งครับผม ตอนนี้เราสองสิ ทำไมมันช้าอย่างนี้ล่ะ ป้าเข้าไปครับผม เหยียบหน้าแดกไปด้วยครับผม บวกมาอีกแล้วนะครับผม บวกมาเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม อ่ะ ตาต่อไปคุณเห็นไหม พอมันแดงแล้วผมไปฟ้าทันทีนะ ผมแทง player แน่นอนนะครับผม อ่า ถ้าสำหรับมือใหม่อาจจะยังดูไม่ค่อยออกนะ ว่ามันใจนี่ได้ไหมเนี่ย ก็ให้มากดปุ่ม Arc นะครับผม ปุ่ม Arc นะ ผมสอนมาแล้วนะว่าปุ่ม Arc กดตรงไหนนะครับผม โอเค ผมแทงตานี้ไปนะครับผม อ่า ลุ้นจะลุ้น ผมแทงตานี้ไปห้าร้อยบาทนะครับผม วันนี้พี่สาวคนสวยนะ เต้นโยกด้วยล่ะ เออ โอเคเรามาลุ้นกัน อันนี้ผมสามนะ ฝั่งนู้นหนึ่งอ่ะผมสี่แต้มนะ ฝั่งนู้น หนึ่งปะ โอเค ผมเป็นเจ็ดนะครับ ฝั่งนู้นบอดนะ โอ้ บวกอีก หนึ่งพัน บาทแล้วทุกคน เออ เนี่ย เล่นง่ายๆแบบนี้ครับ โอเค พอตาต่อไปสีฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะแทงไปที่สีแดงนั่นเองนะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะกำลังตอบในใจพร้อมกับผมอยู่ใช่ไหมล่ะครับ โอเค อ่า ผมจะแทงสีแดงนะครับ ผมห้าร้อยบาทเหมือนเดิม อ่า แต่ละรอบนะครับผม แต่ละตาผมจะพยายามเดินเงินให้น้อย ก็คือขั้นต่ำเนี่ยห้าร้อยบาท ถามว่าสำหรับคนนะ ทุนที่ไม่ได้เยอะหรือว่าเติมเงินเข้ามาไม่ได้เยอะนะ ก็เดินไม้ละร้อยก็ได้นะครับ อ่า ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะ เออ พอเก็บเสร็จปุ๊บเริ่มบวกนะครับ แนะนำนะให้คุณถอนทุนที่คุณเติมไป เล่นเฉพาะที่อยู่กำไร เออ ยังไงคุณก็ไม่ขาดทุน อันนี้ผมพูดเลยนะ อ่ะ เรามาลุ้น อ่ะ ตอนนี้ของเรามีหกแต้มนะครับผม เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะ บวกมาอีกเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะทุกคนนะ เออ อ่ะ เขาไพ่ลองบอกว่าตาสุดท้ายเป็นแดง นี่เป็นปิงปองอย่างของแท้เลยนะครับผม ตาต่อไปเราจะต้องแทงสีฟ้านั่นเอง อ่า โอเค นี่นะครับผมกดแล้วเป็นแบบนี้ อ่า ผมแทงสีฟ้าไปห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเค เรามาลองดู ยากไหมครับวิธีแบบนี้ไม่ยากนะครับทุกคน ถ้าทุกคนรู้จักนะ แล้วก็รู้จักการดูนะครับผม มันจะไม่ยากนะ คือเนี่ยพอมันปิงปองมา มันก็จะปิงปองมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ จะมีติ่งโผล่บ้างอะไรบ้างนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยคือเราผิดเนี่ย แต่เราจะผิดแค่ตาสองตาประมาณนี้ อ่ะเรียบร้อยครับ บวกอีกแล้วครับ หนึ่งพัน บาท บวกอีกแล้วนะ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะผมจะไม่แทงนะทุกคน ผมจะไม่แทง เพราะอะไร เพราะว่าพวกคุณดูนะ ความเป็นปิงปองเนี่ยมันมาเต็มละ ตอนนี้เรามีความ เขาเรียกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะมีติ่งโผล่ออกมาบ้างแหละ นะ เพราะคุณวัดดูจากเขาไพ่นะ ข้างล่างนะ ผมเลยคิดว่ารอบนี้ยังไงก็ออก player แต่รอบนี้ผมจะไม่แทงให้ทุกคนดูนะ อ่า ผมไม่แทงนะ ผมปล่อยนะ เพราะดูจากเขาไพ่ ผมจะให้ทุกคนวัดดูนะครับผม นี่ ถ้ากด เนี่ย ผมกด R ให้ทุกคนดู เห็นไหม ถ้าเป็น player มันจะเป็นติ่งแบบนี้ ซึ่งมันจะเหมือนกับติ่งแดงข้างหน้า อ่า แต่เดี๋ยวเราจะวัดดู โอ้โห เห็นไหมครับผมทุกคน เห็นไหมครับทุกคน หก เรียบร้อยครับทุกคนครับ เห็นไหมครับผม อ่า วิธีการดูหรือการสังเกตนะ อ่า มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ อ่ะ ตาต่อไป ตาต่อไป ผมจะไม่แทง นะ แต่ผมจะให้พวกคุณเดาดูว่าตานี้จะออกอะไรนะ แต่ถ้าสำหรับผม ตานี้ออกสีแดงหรือ banker แน่นอนครับผม นี่ ผมว่ามันออก banker แน่นอนนะทุกคนนะ ทุกคนดูจากเขาไพ่รองแล้ว ทุกคนอาจจะพูดไปเหมือนกัน เห็นไหม มันต้องออก banker แน่นอน อ่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไม่แทงนะครับผม เราจะพาพวกคุณดู ไป เปิดมา ฝั่งนู้นห้าครับ ฝั่งเราสอง อุ๊ย ใจแป้วอะ เท่าไหร่ อ่า เห็นไหม โดนกินเลยครับผม อันนี้ อันนี้ ทุกคนสังเกตไหม อันนี้ เริ่มมาเป็นมังกรแล้วนะทุกคนนะ อ่า เขาไพ่นี้เริ่มมาเป็นมังกรแล้ว ผมอย่างที่ผมบอกเซ็กซี่ชอบเล่นมังกร ไม่รู้เป็นอะไร ผมแทงที่ player เลยนะ ห้าร้อยบาทนะทุกคน มามังกรแน่นอน แทงน้ำเงินไปเลยครับ มังกรคืออะไร มังกรคือตุ่ม อ่า ตุ่มสี่ตุ่มเรียงกัน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อะไรเงี้ย แล้วแต่นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสักห้าตา ห้าตาติดเป็น เป็น player หรือเป็น banker ยาวๆ แน่นอน ซึ่งอันนี้สามตาแล้วทุกคน อันนี้เราตามมังกรเลยนะครับทุกคน มาครับ โอ้โห บอดจ้ะ เรียบร้อยสิครับ เก้าหลัง เรียบร้อย บวกมาอีก หนึ่งพัน บาท เห็นไหมทุกคน อ่า คราวนี้ตาต่อไปหลายคนบอกว่าต้องต่อไหมกับมังกร ต้องไล่ต่อไหม ผมคิดว่าตานี้ไม่ต่อนะ เพราะอะไร เพราะที่ผ่านมาไม่มียาวเลยนะคะทุกคน ไม่ยาวเห็น เห็น เห็นกราฟก่อนหน้าไหม เออ มันไม่ยาวนะ ตานี้ผมลงเป็น banker นะทุกคนนะ ผมว่ามันน่าจะสุดเท่านี้นะห้องนี้ อ่า ผมลง banker ห้าร้อยบาทนะทุกคนนะ อ่า มารอลุ้นกัน เรามารอลุ้นกันครับทุกคน ป้าบเข้าไป เราทิบหาย เขาสี่ เอ๊ะ เขาเจ็ดเลยเหรอ เอ้า ได้ครับผม แปดหลัง เหยียบหน้าแดกด้วยทุกคนนะ แปดหลัง เรียบร้อย ถ้าสังเกตจาก เอ่อ เปอร์เซ็นต์การแทงบนทุกคนแทงไปที่ฝั่ง player หมดเลย แต่ว่าผมจากการคำนวณแล้วผมว่ามันออก banker นั่นเอง อ่ะ ตาต่อไปครับทุกคน ตาต่อไป ผมแทงไปที่ player ห้าร้อยบาทนะครับผม ผมแทงไปที่ player ห้าร้อยบาทนะ อ่า เหตุผลผมคงไม่ต้องบอกแล้วมั้ง เขาไพ่รองมันออกมาให้เราเห็นชัดๆอยู่แล้วนะทุกคนนะ ว่าตาต่อไปมันควรจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง หรือ player นั่นเอง อ่ะลุ้นจ้ะ โอ้โห บอดมาเลยล่ะ เอ้าเก้าหลังเหรอ เก้าหลังครับผมทุกคน อ่า เก้าหลังนะทุกคนนะ บวกอีก หนึ่งพัน บาทแล้วนะทุกคนนะ อ่า โอเคครับ ตอนนี้นะทุน หนึ่งพัน บาทของผมบวกไป สามพัน กว่าแล้วนะทุกคนนะ อ่า ถ้าเล่นตามผมเล่นตามแบบนี้นะ ยังไงก็ได้นะครับผม อยากจะเข้ามาคุยหรืออยากที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะ ก็แอดไลน์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม อาตานี้นะ ผมแทงไปที่ banker นะ ปิงปอง ผมจะลุ้นปิงปองนะ อ่า ผมลุ้นปิงปองนะทุกคน แต่ผมคิดว่าไพ่มันน่าจะเปลี่ยนแล้วนะ แต่เราลุ้นปิงปองไปก่อนนะ ตอนนี้เขาไพ่รองนะครับ ตัวไข่ปลานะ มีการเป็นสอง อ่า เป็น เป็นเขาไพ่สองตัดนะ เป็นสองตุ่มแล้วตัดอย่างนี้นะคะผม อ่า อ้าว ออกเป็น player โดนแดกไปครับผม รอบนี้โดนแดกไป ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตาต่อไปนะ ผมตามนะ ผมตาม banker ห้าร้อยนะครับผม เพราะอะไร เขาไพ่นะ เขาไพ่มัน เห็นไหมทุกคน มันควรจะต้องเป็นสีแดงแล้ว แล้วบวกกับพอมาดูเขาไพ่รองที่เป็นสาม ที่เป็นตัวไข่ปลา ถ้าเรากดอาร์คไปปุ๊บสีน้ำเงินเนี่ย มันจะขึ้นเป็นตัวที่สี่ ผมเล่นตามนี้ อันนี้ผมก็จะแทงไปที่ banker นะ ทุกคนนะ โอเค เรามารอลุ้นกัน เมื่อกี้ผมขาดทุนไปห้าร้อยใช่ไหม จริงๆ ตอนนี้ผมควรจะเล่น หนึ่งพัน นะ แต่ว่าผมจะพยายามยืนที่ห้าร้อยให้ทุกคนเห็นก่อนนะ เพราะว่าเทคนิคการเดินเงินเดี๋ยวผมไป ไป ไป อ้าว เรียบร้อยครับผม บวกมาอีกเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ขาดทุนอยู่อีกประมาณยี่สิบห้าบาท ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราบวกมาเยอะแล้วนะ เราบวกมาเยอะแล้ว โอเคครับ ตาต่อไป ตาต่อไปผมขอ banker เอ้ย ขอ player ไปห้าร้อย จริงๆ เปอร์เซ็นต์การเป็น banker นี่น่าจะสูงอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ เออ แต่ว่าไม่เป็นไร เราลองนะครับ จริงๆมันอาจจะมาเป็นสองตัวตัดก็ได้นะทุกคน เพราะว่าถ้ามาเป็นแดงปุ๊บ มันจะเข้าเขาไพ่ที่เป็นสองตัวตัดทันที แต่ผมไม่มั่นใจ รอบนี้ผมก็จะแทงไปที่ player ก่อน แล้วเราลองดูนะครับ ถ้าตัวนี้มันเป็นสองตัวตัด ตัวหน้าเราแทงได้ทันทีเลยคือ player นะทุกคน อันนี้คือเราลองนะ มันมีได้มีเสีย เราถูกทุกตามเป็นไปไม่ได้ อ่ะ เห็นไหม จริงด้วย โอเค ตาต่อไปอย่างที่บอกเลยครับทุกคน ผมแทงที่ player และ หนึ่งพัน บาททันที อันนี้ผมมั่นใจมากๆนะทุกคนนะ อันนี้ผมมั่นใจมากๆเลยเห็นไหม อ่า เขาไพ่เปลี่ยน เห็นไหม กราฟการออกไพ่นะ เปลี่ยนไปนะ รอบนี้ผมขอทุนคืนนะ ผมขอทุนที่เขากินไปตาที่แล้วคืนนะ ทุกคน ผมจะลงเป็น หนึ่งพัน บาทนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวทุกคนรอวัดดูนะครับผม การอ่านเขาไพ่มันไม่ยากเลยนะทุกคนนะ มันไม่ยาก ให้เราดูกราฟต่างๆที่ผ่านมานะ ก็สามารถที่จะทำให้เรารู้แล้วว่าเราควรจะแทงอะไร ไปสิจ้าพี่จ๋า โอ้โห บวกไปเลยจ้า เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมได้มา สองพัน นะ ตอนนี้ยอดเงินเป็นเท่าไหร่เนี่ย สามพัน กว่า เอ้ย เงินยังไม่เข้านี่ เงินยังไม่เข้าเหรอ โอเค ต่อไปนะ ผมจะแทงตามเลยก็คือแทงไปที่ player นะ ห้าร้อย บาทนะทุกคนนะ ห้าร้อย บาท อันนี้คิดว่าจะมาสองตัวตัดอีกนะคะผม เห็นไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะมาสองตัวตัดอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับผม เดี๋ยวเราลองวัดดู อ่า โหหนึ่งว่ะ โหเริ่มชัดเจนแล้วว่ะโอ้โหบอดจ้ะ <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนครับ เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เอาล่ะ ตาต่อไปนะครับ อันนี้เราจะต้องใช้เทคนิคการเดินเงินแล้วนะ สังเกตไพ่นะครับ สังเกตไพ่พี่สาวเริ่มหมดแล้วนะ ตาต่อไปเราจะเล่นเดินเงินให้มันได้คืนนะครับผม ให้มันได้คืน ผมแทง player ที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับทุกคน player หนึ่งพัน บาทดูจากอะไร ปิงปองนะครับผม ผมยังคงคอนเซปต์ปิงปองไว้เหมือนเดิมนะทุกคนนะ อ่า เดี๋ยวเรารอดูนะครับทุกคนนะ อันนี้ผมแทง หนึ่งพัน บาทเพราะอะไรนะ มันจะมีเทคนิคการเดินเงินอีกอย่างหนึ่งนะ ต่อให้เมื่อกี้ผมเสียนะ ผมก็จะไม่เดือดร้อน เพราะถ้าตานี้ชนะ ยังไงผมก็จะได้ทุนคืนแล้วก็บวกกับกำไรด้วยนะทุกคนนะ ตอนนี้สามกับสองใช่ไหม ถ้าผมมองไม่ผิด เอ๋ ชิบหายแล้วทุกคน อ้าวเรียบร้อยครับผม บวกครับ เหยียบหน้าแดกด้วย บวกแล้วนะทุกคนนะ อ่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะจบการเล่นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะลองเล่นบาคาร่านะ ผมก็แนะนำนะคะให้ทุกคนนะดูคลิปนี้แล้วก็ ไปสมัครเว็บนะครับผมที่จะเล่นนะ